นี่มาอีกแล้วนี่ บ่อีกแล้ว
สวัสดีพี่น้อง นี่คู่ใหม่พี่น้อง นี่คู่ใหม่กำลังได้กันใหม่ๆ เด้อ <laughs> สุดยอดเลย
ไม่ได้เลยยาย จริงๆ นะ หลานได้แค่ 5 บาท
คู่ใหม่เนาะ คู่ใหม่ คู่ใหม่ เขาใหม่ปั๊มมันเนาะพี่น้อง <laughs> อายุต่างกัน 10 ปี
10 บาท 60 ไม่ได้แน่
<laughs>
67 ก็ 67 ไป
อยู่ที่ร้านเลยเนาะ เออ อีหยังอันนั้นคือกอดเสาอยู่วะคนนั้นวะ โอ้ย เป็นอีหยังวะ
3 โลเลยยาย เอาไป เก็บไว้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้คือเป็นสีต่างๆ วะ
ผมไม่อยากขาย ไม่ 8 บาท
แต่โลนึง บางโลมัน 40 โลนึงมัน 80 มัน 8 บาทอะ
ทำไมเพิ่นว่า โอ้โห สงสัยได้ที่นะมั้งนี่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวผมไปส่งยายไป
ฝากเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็ฝากเด้อ ฝากช่องเก่าช่องเดิมเด้อพี่น้องเด้อ ช่องบ่าวดนคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย เงียบหายไปเป็นบางครั้งคราวเนาะพี่น้องเนาะ ขอฝากไว้นำเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ อู้หู ดาวเต้น นี่ไง
เตียงขนาดนี้เนี่ย เตียงขนาดไหนเนี่ย
เออ บนเตียงยิ่งกว่านี้อีกว่างั้น เออ
ข
นาดนี้ยังขนาดนี้ใช่ไหม
นอนดูดูดูนะครับ เอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าเป็นสาวจะลองนะเนี่ย
แหม ถ้าเป็นสาวจะลองนะเนี่ย ยายว่านะเนี่ย ยายว่าถ้าเป็นสาวจะลองดูว่าจะขนาดไหนว่างั้น เออ เฮ้อ อีหยังเจ้าคือกอดเสาอยู่บัดนี้เฮ้อ โอ้โห มีแต่สาวๆ แวะเวียนมาเนาะ ป๊าด ม่วนพี่น้องเอ้ย หม่องเก่าคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย เอ้ย ป๊าด เสียง <laughs> ปบสนั่นหวั่นไหวพี่น้องเอ้ย เสียงเปิดเบียร์เด้อพี่น้องเด้อ โพดดอกเพิ่นว่าได้ เปิดเบียร์ระทึกตำใจพี่น้องเอ้ย
เสียงฝาเราตัวแล้ว เออ เฮ้ย ขาเบียร์โดนเนาะพี่เขาอ่ะ ขาเบียร์กระแทกปากเขาเลย ขับรถดีๆนะคะ คุณพี่ขา
นั่นเลยเหรอ
คุณพี่ขา
นั่นคือคนอยู่นะ
ขับรถดีๆนะคะ มีหูไหมอะพูดอะมีหูไหม ได้ยินไหมหูอะ
ขอโทษครับ
รับคำขอโทษเป็นเบียร์เท่านั้น
<laughs> เออ เอ้ย จัดให้เลย เออ
ไปเบิร์ดเด้อ มาบาทนี้ ยกเต็นท์แล้วก็มา ไอ้เหี้ย
โอ้ สุดยอดเลยเฮ้ย เปิดเบียร์ระทึกว่ะ เปิดอีกฝั่งหนึ่ง โดนอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โห นาทีระทึกจริงๆ ว่ะ อื้อหือ
ครับผม
ก็จะไปจับโทรศัพท์อยู่
ของเก่ามาเคลียร์ให้น้องเลย ผมเคลียร์ของพี่นางก่อน
เออ เคลียร์ทีละแผลเพิ่นว่า เพิ่นว่า
ไม่ไปที่ไปกันได้อยู่
นี่แหละ
เดียวผมว่าจะเล่าแบบนี้ของเจ้าอยู่นี่
ตั้งกัน
โลบอยอยู่นี่ มองว่าเจ้าเอาไว้ 8 ขีดของเราเอง
อื้อหือ
เจ้ามัก
ป๊าดโธ่
เจ้าต่างหาก 8 ขีดอยู่ไสอยู่นี่
มีเกิดเหตุฉุกเฉิน
เออ บ่เป็นหยัง โอ้โห ไว้นำกันโลด
ป๊าดโธ่ คือถิ่มแฮงแท้ว่าซั่น
พัน จับผิดคน
ดีเลยเจ้า
จับผิดคน คือชิ้นห่อนเหรอวะ
ตลาด
ป๊าดโธ่ รถเจ๊ใหญ่ใจสปอร์ตกลับเลยเนาะพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ มื้อนี้คนถืกหวยถืกเบอร์กันเนาะ มื้อนี้เขาก็เลยเลี้ยงเหล้า เอ้ย เลี้ยงเบียร์พี่น้องเอ้ย โทษเด้อ จัดไป เออ ไป อันนี้ก็ป๋าใหญ่ใจสปอร์ตเฮาคือกันเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ เออ เถอะ อันนี้ก็เจ๊ใหญ่ใจสปอร์ตคือกันเนาะ มื้อนี้มีแต่เจ๊กับเจ๊เด้อ
แต่ว่ากระเป๋านะ เหมือนผมใช้เลยนี่ นี่
แล้วไปซื้อเบียร์ในเทสโก้
เหรอ
เขาไม่ได้ให้ถุงเลย
นี่พระเอกมิวสิกมื้อนี้ โอ้ ทำได้ดีขนาดเลย เปิดเบียร์อีกฝั่งหนึ่ง โดนอีกฝั่งหนึ่ง พี่น้องเอ้ย นาทีระทึกแท้ๆ เลยมื้อนี้ เออ เดี๋ยวจะให้เบิ่งตอนคลิปยูทูบจบๆ แล้วพี่น้องเนาะ ว่ามันเกิดอีหยังขึ้นเนาะ เออ ป๊าดโธ่
ไปเก็บที่เดิมนะ ที่มาเก็บเก็บ
เอ้ย ว่ะ เงียบหลายเนาะ
ใครไปใช้แล้ว
บรรยากาศ
ลูกค้าที่รู้ใจเนาะ แต่ละวันสั่งของประจำประจำเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ เงียบหายไปก่อนเนาะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมหมดสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเนาะ ขอบใจหลายๆ มื้อนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ก็สิให้พากันเบิ่งส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นพี่น้องเอ้ย ขอบใจหลายๆพี่น้อง สบายดีหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ เอาแล้วจ้า ได้เวลาแล้ว สองสหาย โอ้โห ปะทะเดือดเลยนะเนี่ย เดือด เดือด เดือดสุดๆเลยนะเนี่ย โอ้โห เอ้ย โอ้ เพิ่นได้ที่แล้วบ่นี่ คุณน่ะ ป๊าด <laughs> กำลังว่าสิเอเปรกไข่ว่าบ่ว่างซ้ำว่าซั่น กำลังว่าสิเอเปรก ป๊าดโธ่ คือมาคักแท้เจ้าเนี่ย
แดก
ปื้อ